ตอนนี้เนี่ยแยกน้องๆแต่ละตัวออกกันไหมคะเนี่ย มาค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับน้องๆกันมากขึ้นนะคะ ตัวแรกนะคะน้องรับโชคค่ะ ตัวสีน้ำตาลเพศเมียใจดีนะคะ เข้ากับคนง่าย กินจุแล้วก็ชอบกินแครอทมากๆค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายที่สุดในบรรดาทั้ง 3 ตัวแล้วล่ะค่ะ มีจุดเด่นก็คือมีเขาที่สวยงามนะคะ เห็นแบบนี้ก็เป็นคุณแม่แล้วนะคะเนี่ย ตัวต่อมานะคะที่เราจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักก็คือลูกสาวสุดสวยขี้อ้อนของแม่รับโชคค่ะ นั่นก็คือน้องนำโชคนั่นเองนะคะ ตัวสีน้ำตาลเหมือนแม่ค่ะ เขาของน้องยังไม่งอกดีเลยนะคะ น้องเป็นเด็กติดแม่มากๆค่ะ แม่ไปไหนก็ตามไปทุกที่เลย ห่างตาหน่อยไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ตัวที่ 3 ค่ะ น้องมีโชค สาวสวยพันธุ์พื้นบ้านตัวสีขาวนะคะ มีนิสัยชอบอยู่คนเดียวค่ะ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ถ้าไม่คุ้นเคยน้องก็จะเดินหนีนะคะ แต่ถ้าคุ้นเคยแล้วเนี่ยน้องก็จะน่ารักมากๆ ลูบหัวได้เข้าใกล้น้องได้สบายมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้จักน้องๆกันเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหม ถ้าจำไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆติดตามน้องไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะพยายามอัปเดตความน่ารักของน้องๆให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ